สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆแฟนเพจค่ะพบกันอีกแล้วนะคะที่เพจคุณเอ๋รถนำเข้าหรู AEY Auto Import ค่ะวันนี้นะคะเรายังอยู่กันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเซ็นทรัลค่ะเราจะอยู่กันอีกเพียงแค่ 2 วันนะคะพรุ่งนี้วันอาทิตย์และวันจันทร์ค่ะท่านใดที่ยังไม่มาหากันนะคะพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์และภาคใต้ที่รักนะคะแวะเข้ามาชมมาเยี่ยมเยียนกับเราได้นะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับยอดนะคะจองของเรานะคะในงานที่ลูกค้าทุกๆท่านนะคะมาหากันแล้วก็มาชมนะคะแล้วก็พร้อมให้นำเสนอเงื่อนไขและพร้อมจับจองรถกับเราทั้งลูกค้าที่เอารถคันเก่ามาแลกรถคันใหม่กับเรานะคะวันนี้ก็มีมาให้ตีราคาหลายคันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้เรามีอะไรดีคะคุณอัง
วันนี้ค่ะมีตัว Alphard SC ค่ะ สีแดงนะคะมาให้คุณลูกค้าได้ชมกันค่ะ
ค่ะคิดว่าวันนี้นะคะเอกจะมาแจ้งทุกคนนะคะเกี่ยวกับแคมเปญค่ะแคมเปญต้อนรับตรุษจีนนะคะต้องพูดเลยว่าแคมเปญดีๆด้วยเอาเป็นว่านะคะตอนนี้รถทุกรุ่นนะคะทุกคันที่เราจำหน่ายดาวเริ่มต้นเพียง 10% เท่านั้นค่ะค่ะนี่เลยอันนี้เป็นขวัญใจนะคะรถตู้ผู้พิทักษ์สำหรับครอบครัวค่ะหาสีแดงแจ่มๆเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ราคาตัวนี้เริ่มต้นที่ 3,590,000 บาทค่ะ
ดาว 10% เป็นเงินเท่าไหร่คะคุณอัง
ดาว 10% 359,000 ค่ะ
ค่ะตีไปสัก 360,000 ค่ะ
ผ่อน ค่ะ ผ่อนเดือนละ 58,000 นิดๆค่ะคุณเอ๋
ค่ะ 58,000 หน่อยๆนะคะผ่อนนะคะตัวนี้ค่ะก็คือถือว่าเป็นแคมเปญดีๆที่เรามีให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ว่ารับอั่งเปามานะคะหรือว่ารับโบนัสมานะคะแคมเปญนี้เอถือว่าเป็นแคมเปญตอบโจทย์ก็คือเป็นการลงทุนนะคะที่น้อยและได้สินค้าตัวใหญ่กลับไปเลยค่ะนะคะจ่ายดาวเพียงเล็กน้อยค่ะรับรถคันใหญ่กลับไปเลยค่ะแต่ต้องบอกก่อนค่ะว่าเงื่อนไขนี้เครดิตลูกค้าจะต้องดีด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะพาชมรอบคันหน่อยค่ะคุณอัง
เชิญค่ะ
ค่ะรถตู้นะคะไม่ว่าจะเป็นอัลพาร์ดหรือว่าเวลไฟค่ะดาวเริ่มต้นเพียงแค่ประมาณสัก 360,000 ค่ะผ่อนเดือนละประมาณ 58,000 XXX นะคะค่ะนิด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 ค่ะ สวยๆเลยนะคะเป็นอัลพาร์ด SC Package ค่ะ โทษทีวันนี้ไม่ค่อยสบาย <laughs> ค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ค่ะรถตู้ค่ะสุดหรูค่ะผู้พิทักษ์สำหรับครอบครัวนะคะ ค่ะเอาล่ะค่ะเดี๋ยวเราไปชม Vellfire กันซิเอาผาดกับ Vellfire ต้องพูดก่อนเลยค่ะว่าภายในเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างนะคะไม่ได้แตกต่างกันเลยค่ะสำหรับภายในถ้าเป็นรุ่น SC Package ถ้าจะแตกต่างกันแตกต่างกันแค่ไฟหน้าและก็ไฟท้ายเท่านั้นเองค่ะเราไปชมไฟท้ายของคันนี้กัน ไม่อีกตัวหนึ่ง ถ้าเอาผ่านนะคะไฟท้ายเนี่ยจะเป็นไฟทับทิมสีแดงเห็นไหมคะค่ะส่วนถ้าเป็นเวลไฟ ไฟท้ายจะเป็นสีขาวค่ะค่ะนะคะก็คือว่าเป็นรถตู้สุดหรูจริงๆค่ะเกรดพรีเมียมทั้งคู่ขอโทษนะคะก็คือรถแบรนด์โตโยต้าสุดหรูนะคะและข้อสำคัญว่าตัวนี้นะคะถ้าเอาผ่านนะคะจะเป็นหรูแบบ หรูหราสไตล์อย่างนี้ดีกว่าค่ะความหรูหรานะคะในเรื่องของหน้าตาเขาแล้วก็ในเรื่องของ ตัวเวลไฟ ก็จะออกเป็นกึ่งสปอร์ตค่ะเป็นรถตู้หรูกึ่งสปอร์ตหรูๆเท่ๆแมนๆไปชมข้างหน้ากันค่ะ ลูกค้าเยอะอยู่ข้างนี้ไปข้างนี้ก็ได้ สวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะสักครู่นะคะ อังพาชมรถกันเดี๋ยวแป๊บนึง นี่เลยค่ะเวลไฟค่ะก็2 ทุ่มแล้วนะคะลูกค้าก็ยังแน่นบูธอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นเวลไฟ ตัวรุ่น ZG เห็นไหมคะว่าเมื่อครู่นี้เราเห็นแล้วว่าเอาผ่านหน้าตาแบบไหนค่ะคันนี้เป็นเวลไฟค่ะมันจะออกเป็นกระจังหน้าจะอยู่ด้านข้างสองข้างแต่ถ้าเอาผ่าจะเน้นในเรื่องความสวยงามของกระจังหน้าตรงช่วงด้านหน้าค่ะ คุณ
ค่ะ
ค่ะตัวนี้ราคายังไงคะ
ราคานะคะอยู่ที่ 3,590,000 บาทค่ะ
ค่ะดาวเท่าไหร่คะดาวเริ่มต้น
ดาวเริ่มต้นเพียง359,000 บาทค่ะ
ตีไป 360,000 แล้วกันนะคะออกรถได้เลยค่ะผ่อนเดือนเท่าไหร่คะคุณนามิ
ค่ะ ผ่อนตกเดือนละ 58,000 นิดๆเองค่ะ
ค่ะ 58,000 นิดๆนะคะแคมเปญดีๆอีกแล้วค่ะที่เอ๋นำมาเสนอทุกๆท่านนะคะสำหรับรอบนี้ค่ะบอกแล้วค่ะว่า
ค่ะ ค่ะ
แคมเปญของเรานะคะเป็นแคมเปญที่เราจัดให้หลายๆท่านแล้วก็นอกเหนือจากตัวแคมเปญจัดไฟแนนซ์แล้วท่านยังได้ในเรื่องของที่สามารถที่จะนำไปจัดเป็นเรซิ่งหักค่าใช้จ่ายของบริษัทได้ด้วยท่านทราบใช่ไหมคะว่ารถเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อนำไปเป็น หักค่าใช้จ่ายบริษัท ซื้อ leasing ซื้อแล้วก็จัดเป็น leasing นะคะถ้าเป็น leasing ดาว 20% เริ่มต้น แต่ถ้าเครดิตดีดาว 0% ยังได้เลย แล้วก็ผ่อนต่อเดือนละ 36,000 บาท ตัว 36,000 บาทนำไปหักค่าใช้จ่ายบริษัทได้ 100% ได้ถึง 5 ปี 5 ปี 36,000 บาท 5 ปีเป็นเงิน 2,160,000 บาท และปลายงวดสุดท้ายอีก 1 ล้านบาท ท่านสามารถเอาไปหักเป็นค่าเสื่อมได้ หักค่าเสื่อมได้อีกปีละ 200,000 นะคะ พูดเลยว่าคุ้มจริงๆค่ะ ถ้าในกรณีจัด leasing เอาว่าท่านไปหักค่าใช้จ่ายได้อยู่คร่าวๆรวมๆแล้วประมาณ3 ล้าน 2ค่ะ แล้วก็ประหยัดภาษีนิติบุคคลปกติเราจะต้องเสียอยู่ประมาณ 20% ประมาณ 400,000 กว่า
ค่ะ
ค่ะนะคะคุ้มมากค่ะ ถ้าสำหรับกรณี leasing แต่กรณี leasing ต้องพูดก่อนค่ะว่า ดอกเบี้ยจะสูงแพงกว่าไฟแนนซ์ปกติขึ้นมาหน่อยหนึ่งค่ะค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์หรือว่าเรื่องของ leasing ทักกันเข้ามาได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เจ็บคอนิดนึง
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะนะคะ ลองพาชมนะคะ นี่คือบรรยากาศในงานของเราค่ะ ก็วันนี้ลูกค้าเยอะจริง ๆนะคะ วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะ อย่าลืมนะคะ แวะมาหากันด้วยค่ะ วันอาทิตย์ วันจันทร์เราอยู่กันอีกแค่ 2 วันเท่านั้นค่ะ สวยไหมหล่อไหม
ค่ะ
ค่ะมาต่อค่ะ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้ำผึ้งอีกแล้วนะคะ ค่ะ คันนี้นะคะเป็น Boxster นะคะ 718 สีส้มนะคะ สุดจี๊ดสุดเท่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 6,990,000 นะคะ สามารถที่จะดาวน์น้อยได้นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 699,000 นะคะ แล้วก็ผ่อนเบาๆนะคะ 110,000 นิดๆเองค่ะ
ค่ะ ก็ตีไปซะว่าดาวนะคะ ประมาณสัก700,000ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผ่อนอยู่ตกประมาณเดือนละ130,000 นิดๆนะคะ รับรถสุดหรูนะคะ รถสปอร์ตนะคะ เปิดประทุนรถในเขาเรียกว่าเป็นรถนะคะ ที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะได้รถเปิดประทุนกับเขาสักคันหนึ่งนะคะ ท่านใดพร้อมวันนี้บอกแล้วว่าเอกจัดหนักจัดเต็มให้ดาวต่ำจริงๆ รับรถหรูไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เราไม่อยากเก็บรถกลับบ้านนะคะ
คุณพึ่งมีอะไรจะเชิญชวนเพื่อนๆแฟนเพจหรือว่าลูกค้า แวะมาชมรถกันบ้างคะ
ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ พี่น้องชาวใต้นะคะ ชาวสุราษฎร์แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะ ทั้งแฟนเพจนะคะที่อยู่แถบนี้นะคะ ก็ท่านใดยังไม่มีโอกาสเข้ามาเราเหลือระยะเวลาอีก 2-3 วันเท่านั้นเองนะคะ ที่เราจะอยู่ด้วยกันที่นี่นะคะ ยังไงก็แวะเข้ามาชมได้ตรุษจีนไม่รู้จะไปไหนก็มาจ่ายที่เราได้เลยค่ะ แล้วก็รับรถกลับไปเลยนะคะ
ยินดีค่ะ ยินดี
ยินดีค่ะ
ค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปต่อเลยค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวคือจริงๆวันนี้ตั้งใจว่าจะไลฟ์เจ้าบ็อกเซอร์ให้ชมกันเกี่ยวกับเรื่องของ option แต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยมีเสียงจริงๆค่ะเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ก่อนค่ะเดี๋ยววันนี้กลับไปอัดยาก่อน ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะในงานก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมีการ test ให้ชมกันในงานเลยค่ะ ท่านใดรถสกปรกมานะคะนัดมากันได้แล้วมา test กันเลยนะคะค่ะ
สวัสดีครับโป้ครับผม
รถอะไรคะ
นี่เป็นตัว Ford Mustang นะครับผมปี 2019 เครื่อง
ค่ะ
2.3 EcoBoost Turbo นะครับ
ค่ะ ค่ะตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาอยู่ที่ 4,190,000 บาทครับผม ดาวเริ่มต้น
ค่ะ
10%อยู่ที่ 419,000 บาท และผ่อนสบายๆเพียงงวดละ 68,000 กว่าๆเท่านั้นนะครับ
โอ้โหไม่ธรรมดานะคะ
ไม่ธรรมดาครับผมเรียกได้ว่าออกรถก็ใช้เงินไม่เยอะแล้วก็ผ่อนสบายๆด้วยนะครับผมก็ได้ขี่ม้าแบบหล่อๆเท่ๆแบบนี้แล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะจ่ายเพียงแค่ 420,000 นะคะแล้วก็ผ่อนเดือนละประมาณ
ครับผม
68,000 นิดหน่อยค่ะ
ใช่ครับ
รับรถสปอร์ตนะคะอันนี้จอดในซุปเปอร์คาร์ได้ด้วยนะคะเนี่ยคันนี้
คุณเอไปลองจอดมาแล้วครับ
<laughs> ค่ะนะคะก็รับรถสปอร์ตเจ้าม้าป่าหนุ่มขุมพลังคันนี้ไปขับขี่ได้เลยสำหรับจ่ายดาวเพียงแค่
ได้ครับผม
420,000 เองค่ะ
ใช่ครับผมราคาเบาๆครับยังไงเรียนเชิญมาชมตัวจริงได้เลยนะครับทั้งที่โชว์รูมที่รามอินทราแล้วก็ที่สุราษฎร์ที่เซ็นทรัลได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะก็ต้องพูดเลยค่ะว่าแคมเปญเด็ดของเราตัวนี้
ครับ
เรามีจัดให้นะคะเนื่องจากเทศกาลตรุษจีนและวันแห่งความรักที่ใกล้จะมาถึงมีเวลาหมดเขตนะคะหมดเขต ภายในสิ้นเดือนนี้คือวันที่ 28 กุมภาพันธ์สำหรับแคมเปญดาว 0%
10%ครับ
ดาว 10% ค่ะขอโทษทีค่ะ
ครับผมยังไงต้องรีบตัดสินใจกันเลยนะครับเรียนเชิญครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ขอบคุณมากค่ะพอดีเป็นแคมเปญที่เราได้ร่วม สนับสนุนจากทางบริษัทไฟแนนซ์มานะคะแล้วก็ ทำยอดให้ลูกทางบริษัทไฟแนนซ์ภายในระยะเวลาถึงแค่สิ้นเดือนนี้ค่ะส่วนจะรับรถวันอื่นหรือเดือนอื่นก็สามารถคุยได้ค่ะแต่ว่ายังไงยอดจองต้องมาตอนนี้เพราะเราจะต้องส่งชื่อนะคะให้กับทางไฟแนนซ์ค่ะค่ะเราไปกันต่อเลยนะคะไปชมซิว่ามีอะไรต่อ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
สวัสดีครับเติร์กนะครับ วันนี้เติร์กก็จะพามาพบกับ
ค่ะ
Toyota Land Cruiser VX 200 Sahara ครับผม
ค่ะ
เจ้ายักษ์ล้อโต กับแคมเปญสุดพิเศษนะครับ
ค่ะ
ดาวเริ่มต้นเพียง 10% 889,000 บาท
และถือว่าเป็นขวัญใจสำหรับในงานด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
คันนี้ดูท่าทางแล้วคงจะไม่ได้เอากลับแน่นอน
นั่นน่ะสิครับคุณเอฮิตฮอตมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะรอเฮียวิชัยนะคะวันพรุ่งนี้ค่ะค่ะ
<laughs> รอเหมือนกันนะครับ
ค่ะคันนี้ราคาเท่าไหร่คะคุณเติร์ก
คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 8,890,000 บาทครับผม
ค่ะ
ฟังชัดๆอีกครั้งนะครับ ดาวเริ่มต้นเพียง 10% 899,000 บาทนะครับ หรือว่าจะผ่อนได้เริ่มต้นเพียง 144,000 บาท แค่นั้นเองครับผม
ค่ะเอาเป็นว่านะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 8,890,000 ค่ะดาวเริ่มต้นเพียง 890,000 อย่างนี้แล้วกันค่ะง่ายๆค่ะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ผ่อนเดือนละ 104,000
144,000 ครับผม
144,000 บาทค่ะรับเจ้ายักษ์ล้อโตไปขับขี่ลุยกันได้เลยนะคะ ค่ะค่ะเอาละค่ะขอบคุณค่ะ
ลูกค้ามาพอดีเลย
อือ
ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ค่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะโอค่ะ
ค่ะค่ะ
ตัวนี้นะคะมานำเสนอเลยพิเศษเลยค่ะเป็น
ค่ะ
Audi Q8 นะคะรุ่น 50 TDI นะคะดาวเริ่มต้นเพียง
ราคาค่ะ
อ๋อตายแล้วจะให้ดาวอย่างเดียวเลย
ให้ดาว3ดาวมา4ดาว5ดาวเหมือนตอนเรียนเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
ราคาอยู่ที่7,590,000 บาทนะคะ
ค่ะ
ดาวเพียงประมาณ760,000ก็รับรถได้เลยค่ะ
เลิศหรูอลังการอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ผ่อนเพียงเดือนละ120,000นิดๆเท่านั้นเองนะคะคุณเอ๋
ค่ะ ค่ะ120,000 นิดๆเอาเป็นว่านะคะท่านจ่ายดาวเพียงแค่
ค่ะ
760,000รับรถ Audi Q8 สุดหรูไปขับขี่กันได้เลยแล้วก็ผ่อนเพียงแค่เดือนละ
ใช่ค่ะ 120,000หน่อยๆเองค่ะ
120,000หน่อยๆคุณโอเอาไหมคะสักคันไหนบอกว่าหน่อยๆ
ก็อยากนะคะก็อยากก็สนใจนะคะเพราะว่าโปรโมชั่นดีมากเลยค่ะ
ไม่เอาคุณโอให้ไม่ได้แน่นอนค่ะเพราะเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมาของเงินเดือนเพิ่ม
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะถ้ายังไงเดี๋ยวขอลาเพื่อนๆแฟนเพจเรารวมกันนิดนึงนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวทุกคนแจ้งแฟนเพจกันหน่อยนะคะว่า
โอเค
ยังไงนะคะมาหาเรานะคะมาพบกับเราที่บูธเราอยู่กันที่บูธอีก2วันเพราะว่าพอดีมีลูกค้านั่งรออยู่เดี๋ยวขออนุญาตแฟนเพจอย่าลืมนะคะเพื่อนๆพี่น้องชาวภาคใต้และพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานี
ใช่ค่ะ ค่ะ
แวะมาหากันค่ะพูดต่อเลย
มาชมรถก็ได้นะคะ ถ้ายังไม่ซื้อก็อะไรนะ เอาขนมมาฝากซื้อขนม เอาเด็กๆอ้อนแล้วซื้อขนมมาฝาก
ค่ะ
หารทะเลก็ดี
อาหารทะเลก็ดีค่ะน้องมิบอก
เมื่อวานปู 20 โลยังกินกันไม่หมดเลยนะจ๊ะ
อร่อยมากๆค่ะเมื่อวานปูสดมาก
ค่ะ
ปูสด
ค่ะ
ค่ะ
มากค่ะ
อร่อย
ขอบคุณมากนะขอบคุณมิตรภาพแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านขอบคุณแฟนเพจขอบคุณลูกค้าที่วันนี้มาหากันตั้งแต่เรามาเนี่ยมาหากันอยู่ตลอดเวลาทำให้เราเนี่ยบูธเราไม่เคยเงียบเหงาเลยแม้กระทั่งที่โชว์รูมก็มีลูกค้าเข้ามากันทุกวันค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณจริงๆยังไงอย่าลืมนะคะขนรถหรูมาให้ท่านชมกันถึงที่แล้วไม่ต้องเสียเวลาขึ้นไปดูที่กรุงเทพอีก2 วันค่ะแวะมาหากันนะคะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราลาเพื่อนๆแฟนเพจก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ยสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะแวะมานะคะ หาลูกค้าค่ะ